วันนี้เจ้เปิ้ลสายฮาก็อยู่นี่นะคะ NN ที่อัยการค่ะ วันนี้มา นี่ไงคะ นี่หัวหน้าเพิ่นมาค้ำประกันเอาอีพ่อเด้อค่ะเด้อมาเซ็นพ่อลอยอยู่ข้างใน นั่งสั่นเดือดๆอยู่พี่น้องค่ะเรียบร้อยนะคะ วันนี้ เราก็มากัน ขอบพระคุณนะคะเด้อบุญรักษาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยามตกทุกข์ได้ยากมากก็มีเจ้ามีนายเพิ่นเบิ่งเพิ่นแยงอยู่นะพี่น้องเนาะ สาธุสาธุพระพุทธเมตตามหาเจดีย์ศรีมหาโพธิ์ พุทธคยาประวัติพระโพธิญาณมุนี สาธุสาธุค่ะ คืองามแต่พี่น้องขาพุ่นน่ะเบ้ยเนาะ เขาเจ้าก็เข้าใจนะพี่น้องเนาะนี่ นี่เห็นบ่ค่ะ เอาแล้วล่ะบ่ค่ะ อันนี้ก็เป็นสำนักงานอัยการจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ตอนนี้ก็รอนะคะ เพิ่นกำลังเซ็นอยู่ ค่ะ ขอบพระคุณนะคะเด้อ FC ทุกๆท่าน เจ้เปิ้ลสายฮาก็อยากให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะหนูก็มาครั้งแรก เจ้เปิ้ลสายฮามาอัยการเป็นครั้งแรกนะคะ ก็เลยตื่นเต้นแต่อีพ่อนี่สั่นเดือดๆอยู่ <laughs> นายมาค้ำก็คือสิบ่ได้ติดดอกคุกพี่น้อง อีก12มื้อสิได้มาใหม่นะพี่น้องค่ะ12วันก็จะได้มาใหม่มารายงานตัวอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เอานายมาค้ำครั้งที่สองแล้วพี่น้อง หัวหน้าประจันบานเพิ่นเป็นหัวหน้ากรมป่าไม้อีพ่อเพิ่นปลูกป่า ปลูกป่าอยู่นำหัวหน้าประจันบานมื้อนั้นเพิ่นก็เลยไปเฝ้าป่าบ่ให้ไฟไหม้ปลูกต้นไม้ บัดทีนี้ก็เลยเอาถือปืนแก๊ปไปยิงนกพี่น้อง อยู่เทิงภูเขาบ้านดอนเม็กเลยกลับลงมา ฮอดเรือนเพิ่นลงมาตี 3กว่าลังสิแวะเข้าเรือนตำรวจเห็นก็เลยจับเอา พอดีตำรวจเขาผ่านมาจับยาเสพติดมีคนแจ้งไป จับยาเสพติดผ่านมาพ้ออีพ่อก็เลยเอาอีพ่อขึ้นรถไปนำเลย พู้นเด้ถ้าพ่อนั่งอยู่พู้น <laughs> เออนี่หัวหน้าประจันบานเด้อค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณผู้ค้าครับ <laughs> เออ ค่ะ นี่ สรุปวันนี้ก็คือ สวัสดีค่ะ น้องเด้อเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ ดีใจหลายมื้อนี้มาบ่เคยมาอัยการก็มาเนาะพี่น้องบ่เคยมาศาลก็มาค่ะ เคยมาศาลก็มา เอาแม่ ว่ามาหาอันนั้นมาเดียวโอ้ <laughs> บ่หนูว่า พอเดียวเอาอั่นกุ้ง กุ้ง กุ้ง กุ้ง